สวัสดีครับ
อืมเชื่อง
สวัสดีครับ
เอาละเอาละ
น่ารักจริงอ่ะ สั้นมากเลยนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Chatuchak นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนไปเล่นกับน้องหมาที่ร้านหมูหมูกันค่ะ ซึ่งเราซื้อน้องหมูนุ่มหมูหวานจากร้านนี้นั่นเอง ไปไปเที่ยวกัน
โอเค จะมีตัวอะไรน่ารักน่ารักไหม
ใช่ค่ะ ไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้น้องหมากลับบ้านไหม เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ร้านหมูหมู นี่ ปอมปอม ใช่ไหม
อืมใช่มีปอม
ใช่ไหม
ใช่
ตัวจิ๋วอันนี้น่าจะทีคัพนะคะ
ปอมน้อย
แต่ก็คือตัวเล็กเท่าถ้วยกาแฟ
อืม
ดูสิน่ารักมาก
อืมลองลองอุ้มลองอุ้มมาหน่อย
อุ้มหน่อยนะลูกอึ๊บ น่ารัก
อ่า อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับผม
อืม
สองหมื่นห้านะคะราคาเริ่มต้น
ใช่ตัวนี้ เออไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวพิเศษใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับเป็นเกรด
เพราะน้องเป็น
เกรด special เขาเรียกเกรดเกรดพรีเมียมเลยครับเกรด
ใช่
A
ดูดิมัน
ถ้าเกรด B นี่หมื่นสองครับจะเป็นอีกแบบนึง
อ๋อ นิ่งมาก
อืมนี่มันเก็บตัวเล็กนิดเดียว น่ารัก
น้องกี่เดือนแล้วคะ
น้องสองเดือนครับ
สองเดือนนะคะย้ายบ้านได้แล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมลูก
อืม
น่ารักจังเลย
นี่ก็มีสีแปลกๆนี่เป็นแพนด้าครับ ตาแพนด้า
เจ้าหนู หาวหาวแล้ว
หน้าหมีแพนด้า ไม่น่ารัก อืม
อันนี้ใช่ไหม
อืม เราลอง
น่ารัก
ลองเล่นเล่นกันกับเขาหน่อย
จิ๊บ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 มาเร็วโอ้ยเดินหนี
อืม
เจ้าอ้วน เจ้าอ้วน
ไหนอุ้มมาดูนี่สีอะไรสีน้ำตาล
ใช่ น่ารักจังเลยลูก
อืมสีน้ำตาลแบบหมี
อ่ะมองกล้องหน่อยเลยทักทายเลย
โลโลโล
ฮัลโหลฮัลโหล
เท้านุ่มมากอะ
<laughs> นิ่งมากเลยลูก
อืม
ตัวนี้ราคาประมาณหมื่นสอง
เรา
ใช่
อืม
น่ารัก
ใช่ เกรดธรรมดาก็ประมาณนี้
ดูดิ แต่ก็น่ารักนะ
ใช่
ก็เล็กนะ
อืม
สิ สูงมากเลย นิ่งจังลูก ไหนดูน้องแพนด้าสิลูก แพนด้าตื่นเร็ว
น้องแพนด้า
โอ้ยแพนด้า
หน้าน้อย นี่ตาแพนด้าจริง
จ้าเอ๋ เนอะ
ตาดำ
โอ้ยน่ารัก
อืม นี่
น้องแพนด้า ไม่ไปกล้องเร็ว นิ่งมากเลย
อืม
หนูนิ่งจังลูก หนูง่วงแน่ๆเลย อ่า ตอนนี้ตอนนี้
อย่างนี้
ตื่นแล้วลูก อึ๊บ จ้าเอ
เอาไข่แดงให้สัก
น่ารัก
จ้าเอ
ยังง่วงอยู่เลย
หนูง่วงนอนเหรอลูก ดูสิ น่ารัก
ดู มี Chihuahua ด้วย
โอเคอันนี้อะไรนะ
ดูดูชิวาวาหน่อย
ที่ว่าขนสั้นนี่เป็นขนยาว
ชิวาวา อ๋อนั่นขนยาวนี่ขนสั้น
อันดูอุ้ยนี่น่ารัก
ตัวนิดเดียว
ใช่
ดูนะหมู
สวัสดีครับ
อืมเชื่อง
สวัสดีครับ
ตัวนี้ให้น้ำผึ้งนะหมอ
อันนี้ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่คะ
น่ารัก
ที่ว่าหกพันห้าจ้า
หกพันห้า
ชิวาหกพันห้า
ขนยาวเจ็ดพันห้า
อ๋อ
ถ้าเป็นนี่แบบนี้เรียกขนยาว
มันยาว
เขาสู้กันแล้วตัวนี้เจ็ดพันห้า
อืม น่ารักชิวา
น่ารัก หนูอยากออกเหรอลูก
อืม
เดี๋ยวนี้ลง กันโดดนอนแล
โอ้ย้
ว เอาไปวิ่งเลยเอาพร้อมกันเลย
เด็กดื้อ มาเลยเด็กๆ
วิ่งคอกนู้นเลย
เด็กๆมาเลย
เอามานี่
มาเลยมาเลย
โอเค
มาเลยเด็กๆ
อืม จิ๋วจิ๋วตัวจิ๋วจริง
ใช่น่ารัก
เอ๊เอ๊ตัวเองเอาขึ้นมาเลยสองตัวแซ่
สองตัวนี้เลยเอามาได้ด้วย
โอ้ยดูเขากำลังขี่คอกัน
นี่ ปอมขนยาว
พร้อมที่ไหน
เฮ้ยไม่อะไรเชื่อว่าขนยาว
เดี๋ยวว่า มาเร็วลูกเดี๋ยวตกนะ อุ้ยหนูอยากออกแล้วลูก โอ้โหหนักไหมคะเนี่ย ไปเลย ไปเลย
น่ารักกระดิกหางดิกเลย
จ๊ะเอ๋
ไหนดูข้างๆ
สวัสดีครับ โดนลุมแล้ว
โอ้ยคึกกันมาก
คือ โอ้
ให้มือด้วย
อะไรลูก
น่ารักเลย
โดนเพื่อนครับ
น่ารัก
ใจเย็นๆลูกใจเย็นลูก
ใจเย็นใจเย็นอย่ากัดกัน
เอาหนูบอกหนูเด้อ
เนี่ยอย่ากัดกัน
ทางเด้อ
ตัวนี้มันอ้วนจัง
น้องแอบฉี่
อืม โอ้ย
อย่าทะเลาะกัน
โหดตัวมันโหดจังเลยตัวนี้ใจเย็น
ตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวไหนสายโหดเนี่ยเหรอ ไหนดูหน้าคนสายโหดหน่อย
ชิวากับปอมนี่เลี้ยงเหมือนกันไหมครับเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เลี้ยงเหมือนกันเหรอ
ก็เลี้ยงง่ายๆก็ตอนเด็กก็ให้อาหารเม็ดแช่น้ำใช่ไหม
ใช่เพราะว่าฟันน้องยังไม่ขึ้นนะคะ
ใช่ก็ให้เม็ดแช่น้ำก่อนเลี้ยงง่ายๆเลย
ไหน
น่ารักกับตัวนี้
หล่อไหม หนูหล่อหรือหนูสวยเนี่ยหนูหล่อ หนูหล่อ
เออนี่ หน้าตาหล่อเลย
ฝรั่งนะ
เออ
หน้าแบบฝรั่ง เอาไปไหนตัวไหนอีก น้องตรงขาแล้ว อ๋อมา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 
อ๋อนี่น้องร้องเลย
อันนี้น้องจิ๋ว
จิ๋วโดนรังแกเหรอ นี่มัน
อุ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
นี่มันจิ๋วมาก
ใช่ เจ้าจิ๋ว นี่ก็ตัวผู้
อืม
เจ้าจิ๋ว อ้าว ลงลง
อุ้ยลงมาทีโทษทีอ่ะทีทีชอบลงมาทุกที
เช็ดกันเช็ดกันเช็ดทีใจเย็นใจเย็น ไอ้หมาไอ้หมา
โอเค
ดูมันเกาะแล้วเกาะแล้วเกาะแล้วโอ้ โอ้ดูมันเล่นเดี๋ยว เออ
คึกมาก
คึกจัง
ฉีดนิด
เดี๋ยวอุ้มขนยาวมาดูใกล้ๆหน่อยขนยาว
ไหนขอขอดูขนยาว ใจเย็นลูก
ชี้ว่าขนยาวอะ
อ้วนนะคะเนี่ย
โอ้ย เนี่ย
ใช่
อ้วน
มันอ้วนจริง
ขนยาวเป็น
นุ่มด้วยอ่ะ
ลายหน้าหมีแพนด้าเลยเนี่ย
ใช่ไหมลูก ไหนไหนใจเย็นลูก เดี๋ยวดูดู body อันนี้ตัว
ดูท้องชมพูตัวเมีย
ตัวเมีย ใจเย็น
โอ้ เอากันแล้วกัดกันแล้วตัวเล็กยายา
เอาแล้ว ใจเย็นลูก
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นลูก ไปไปไป
ป่วนบ้านจริงอ่ะใครเหงาๆมาซื้อไปเนี่ย ไม่มีเหงาเขาบอก
โอเคโอเค โดนลุม เนี่ยเก่งมากเลยตัวนิดเดียวเนี่ย ตัวเนี่ย
อันนี้สีอะไรสีแปลกมาก
อ่าเขาแพ้แล้ว วันนี้ไปเก็บไหม
อืม
เอาขนยาวไปเก็บไหม
ขนยาวขนสั้นไม่ถูกกันเลย ขนยาวขนสั้นครับโอ้ยอุ้ย
ตัวหนึ่งมาเลย
คึกจริงๆ เอาเออขนยาวไป อ่า
ดี
อ้วนเลยขนยาว อืม
คนไหนดื้อสุด คนนี้เลย
อืม
ไปนอนแล้ว
ไอ้แก๊งปอมยืนนิ่งเลยดู
น้องปอมดู
พวกนี้มันเล่นอะไรกัน นิ่ง
คึกมาก
เฮ้ยตัวนั้นมันน้องเหมือนเหมือนจะขี้อะ เฮ้ยเฮ้ยออกมา
น้องอึแล้วน้องอึ
น้องอื้อน้องอื้อ
ไหนพี่
กำกำลังค่ะกำลังเบ่งกำลังเบ่ง
นี่ ลองเบ่ง
ถ่ายถ่ายขี้เลยโอ้ดูถ่ายแข็งโป๊ก
ถ่ายน้องอึเลย ใช่
มองเลยนี่หลักฐานมีเป็นไง
นี่ สุขภาพดี
โป๊กเลยนี่เป็นก้อนเลยนี่เห็นไหม
ใช่
เช็ดตูดนิดนึงนี่
ร้องอะไรครับหืม น้องร้องเหรอครับ
เดียวกันป่ะตัวเดียวกันป่ะไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้จมูกก็ช็อก
ขาขาวดิขาสวยมาก
เออ แบบใส่ถุงเท้า
เออตอนที่เห็นจมูกช็อกเดียว
ใช่น้องใส่ถุงเท้า
ใส่ถุงเท้า
เออ
นี่มันช็อกแทนมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
อันนี้
นั่นน่ะมันส่งมาเนี่ย
สีเหมือนพิทบูลเลยตัวเนี้ยแบบ
โอ้ใช่
อืมเหมือนสีพิทบู
เอ็ม สอง เอ็ม สามครับ
สีบูอะ
นะแค่ตัวนี้มีตัวเดียว เนี่ยมันไปแล้ว
ใส่ถุงเท้าด้วย
ใช่น่ารัก
ดำหมดเลยไม่มีช็อกเลย
อืม
ก็แต่ช็อกผมก็แต่ดำสองตัวพอ
เขามองกล้อง
มันไม่มีช็อกอะทำไงอะ
อืม
เออถูกเลย
เอาเขากินชุดหมู
ราคาอย่างนี้
หืม
คนนึงกางเกง
หนูกินแล้วเหรอ
แต่ดำสองตัวพอ
นี่ดูนี่มันจะเล่นเออเออจะเล่น เอา เอ็น หืม
ราคาหนู
โอ้ยหัวทิ่มหัวทิ่ม
ดูขี้กับหมาขี้
แน่แน่
เออหมูจริง
หมุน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 
อย่าเพิ่ง จับเขาแล้วค่อยคุยกัน
หมุนหมุน
จับเขาแล้วค่อยคุยหมูอย่าเพิ่งไอ้นั่น
คิว
มาแล้ว มาแล้ว
น่ารักจริงอ่ะ สั้นมากเลยนะ
ครับ ไม่ถ้ามันสีขาวแล้วหาอย่างนี้มันหายาก
ไง
ไม่ค่อยมีบ่อย
หางมันกระดก
วิ่งตามวิ่งตาม
มันเป็นหาวแล้วมันเป็นแบบตัวสั้น มันไม่ได้ขาวแบบขาวใหญ่อะขาวเล็ก
เนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
นี่นะน้องที่อยู่ปากซอยนะจอร์ดี้ผอมๆที่มาตัด
เขาขาวเขาขาว
เขาจะไปเปิดสามหมื่นแปดขายสามหมื่นกว่าขึ้นไป
นี่ไง
แต่เราไม่ได้ส่งหรอกเราไม่ได้ลูกค้าแหละเปิด
เอาไปเรียกลูกค้า
ก็เปิดไปสองหมื่นห้าสองหมื่นสองแล้วแต่
เป็นไงบ้างคะ มีตัวไหนที่ถูกใจบ้างไหมคะ ถ้าชอบก็เข้ามาดูได้นะคะพ่อค้าใจดีเป็นกันเองนะคะ คุยง่ายมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย